ย คือมาคักมาแน่แท้ตาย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 บักอันนี้
สามสี่ โอ้ย โอ้ยอยากนอนเถอะเด้อบัดเดี๋ยวไม่ขี้ขานคักแท้ โอ้ยไปใส่กันหมดเนาะคน เอาอีนี่เป็นจังแลนคักแท้
เอียนี่ กูปวดท้องแม่พี่ไผเข้าห้องน้ำอยู่บ่
บ่มีดอก
ผัวมึงเด้บ่แม่นผัวมึงขี่ในห้องน้ำอยู่บ่อีนี่
บ่บ่บ่ผัวกูบ่ได้ขี่มันปูนอยู่ทั้งปูนอยู่ข้างกองเฟืองหมดผัวกูน่ะ
บ่เออเอออุ้ยปวดขี้แห้งไว้ไปขี้ก่อน
โอ้ย อีนี่
อู้ย อู้ ย คือมาคักมาแน่แท้ตาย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 บักอันนี้ อุ้ย กูสิบ่ไข่ซะบ่ อุ้ย เกิดเป็นคนขึ้นใหญ่แห้งแท้โอ้ยตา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 ยกูพ่อแบบนี้กูไปอยู่บ่ได้ดอกโอ้ย โอ้ย กูได้ โอ้ยตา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 ยกูตายโอ้ยมาคักมาเนี่ยแต่บัดนี้โอ้ยเกิดมากูก็ไม่เคยเห็นเลย โอ้ยตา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 ย
เอา เสียงอีหยังล่ะ เอาอีลำไยมันเป็นหยังล่ะบัดลำไย ลำไย ลำไยมึงเป็นหยังผีหลอกมึงบ่หรืออีหยังมึงเป็นหยัง
บ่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 
มึงเป็นหยังผีเขามึงอยู่วะ
บ่
ไปที่ละกูจะพามึงไปหาหมอมึงก็เป็นแนวนี้ มึงก็สั่นคักแท้
โอ้ยมาคักมาเนี่ยเนี่ย
มึงเป็นจังไหนมึงเป็นจังไหน
มาคักมาเนี่ยเนี่ย
มึงลุกขึ้นมามึงลุกขึ้นมากูจะพามึงไปหาหมอลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้น
มันสิเศร้าวะ
มึงเป็นหยังมึงเป็นหยัง ฮะ มึงไข่แห้งบ่หรือจังไดคือผีเขามึงเอียนนี่คือจะเป็นจังซี่
เฮ้ยกูเห็นของใหญ่
ของไงอยู่สาย
กูเกิดมากูก็บ่เคยเห็น
อ้าวอีนี่เป็นแห้งแล้วได้นี่กูว่าผีเขามึงคักๆได้กลัวนี่
โอ้ย พ่ออีแม่เอ้ยเกิดมากูก็บ่เคยเห็
มึง มึงตั้งสติมึงตั้งสติมึงตั้งสติว่าให้กูฟังก่อน
น เฮ้ยมึงคือทนได้
ทนได้อีหยังเยอะมึงเป็นหยังมึงเป็นหยัง
มึงก็อยู่นะผัวมึงได้
เอ้าผัวกูมันเป็นหยังบาดนี่มันเกี่ยวกับผัวกู
มึงไปเข้าห้องน้ำกูเห็นผัวมึงล้างอันนั้นแม่บักใหญ่นึงมึงก็อยู่ไหน
อีหยังบักไง
อันนั้นแม่
อีหยังล่ะอันนั้นนั่นแหม
บักต้องเล่นเงินแม่ บักใหญ่นึง
อีหยังก็ มึงมึงว่าอีหยังของผัวกูใหญ่ก็
บักต้องเล่น
มันสิใหญ่จังได้ของผัวกูซ้ำนี้
มันจะซ้ำนี่จังได้กูเห็นมึงอ่านนั่นน่ะ
เป็นไปบ่ได้จะได้ก็เป็นไปบ่ได้ของผัวกูซ้ำนี่อีหลี
บ่เชื่อมึงไปเบิ่งรถบักใหญ่นึง
เอ้า ไปเห็นอีหยังบัด
ตายตายตายกูสิเศร้าบ่เนาะมื้อนี้เนาะ กูสิกินยาหยังเนาะบัดนี้โอ้ยเกิดม มาก็บ่เคยเห็น